จริงๆแล้วมันแทบจะเหมือนเดิมเลยพยายามใส่ของใหม่ไปแล้วให้มันหายไอ้ของใหม่ที่เห็นเนี่ยอย่างเช่นพวกราวกันตก ประตูกระจกหน้าต่างอะไรแบบนี้คือผมพยายามให้มันสีเข้มๆอ่ะพวกนี้ครับเป็นของเก่า จริงๆแล้วมันไม่ได้ต่างจากภาพแรกที่ผมเห็นเลยแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือชีวิตมันนะ คือผมมาเห็นมันแบบเงียบแบบไม่มีคนเดินเข้าเลย20 ปีคาตาเลยวันแรกที่เปิดนิทรรศการเราได้พี่ป๊อตศิลปินใหญ่ๆมานะแบบอาจารย์เฉลิมชัยมาเพราะมาดูงานพี่ป๊อตผมตกใจก็อธิบายไม่ถูก ผมอยู่ที่นี่มา 23-24 ปีแล้วนะครับผมเห็นตึกนี้มานานตั้งแต่ตอนเป็นนิสิตจุฬาจนกระทั่งผมมาเปิดออฟฟิศของตัวเองเนี่ย Atelier เนี่ยเมื่อสัก 13 ปีก่อนผมก็เผอิญมาเช่าชั้นหนึ่งของตึกเนี้ยสีเทาเนี่ยครับอยู่ก็เห็นระยะยิ่งใกล้กว่าเดิมอีกเพราะเห็นทุกวันผมเห็นมา 20 กว่าปีนะผมเคยเห็นข้างในครั้งแรกจริงๆเนี่ยเมื่อ 4 ปีที่แล้วเองนะผมเห็นหลังคาฟันเลื่อยแล้วผมก็เห็นว่ามันมีไอ้สกายไลท์แบบนี้มันคล้ายๆแกลเลอรี่ในนิวยอร์กผมรู้ว่าแสงมันดีแน่รู้แค่นี้จริงๆครับ ชื่อที่นี่มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรอกครับ มันมาจากสีเหลืองนี่แหละ นะครับเพราะว่ามันเป็นภาพแรกที่แบบ มองตาเบลอมองเข้ามาสิ่งที่เด่นแล้วผมรู้สึกว่าเป็นภาพจำลืมไม่ลงของที่นี่ก็คือเสาสีเหลืองกับกราฟิกสีเหลืองอะไรที่อยู่ที่นี่นะครับแต่ถ้าเขียนที่นี่ว่า YELLOW ธรรมดาเวลา search ใน Google หรืออะไรเงี้ยมันก็จะหายไปเลย นะครับเราก็เลยเลือกคำว่า YELO จริงๆแล้วมันคล้ายๆเป็นคำล้อเลียนกับคำว่า YOLO แหละ นะครับแต่ผมรู้สึกว่าคำว่า YELO you ever live once มันเพราะกว่า you only live once พอฟังคำว่า only เนี่ยมันรู้สึกว่ามันปิดอ่ะมันแบบคุณมีชีวิตได้แค่ครั้งเดียวอ่ะ แต่คำว่า ever เนี่ยมันหมายถึงว่า ครั้งหนึ่งคุณเคยมีชีวิตคุณมีชีวิตอยู่นะ มันรู้สึกแบบ ผ่อนคลายกว่าแล้วก็ เปิดมากกว่า แล้วมันก็เรียกง่ายจำง่าย สะกดก็มีตัวอักษร4ตัวอะไรแบบนี้ครับ ก็เลยคุยกันในพี่ๆ partner ด้วยกันนี่ก็เป็นเอกฉันท์ไม่มีตัวเลือกที่2คือแน่นอนมัน you ever live once อยู่แล้วล่ะ ผมไม่คิดว่าที่จับพลัดจับผลูตัดสินใจมา ทำตรงนี้ลงเงินลงแรงลงสมาธิอะไรต่างๆมาเนี่ย มันก็ใช่แล้วล่ะ <laughs> ครับ ผมไม่กล้าเรียกที่นี่ว่าเป็นธุรกิจหรือเป็นการบริหารงานเลยล่ะ คือที่นี่ที่เราคุยกันเราเห็นเป็นบ้านเราเห็นเป็นเพื่อนเราไม่เคยมีการตั้ง KPI แบบเป้าหมายยอดขาย อะไรอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยครับเราแค่แบบ ให้เป็นที่ที่อยู่รวมเพื่อนๆเรา นะครับมี ขาดเหลืออะไรเราก็คุยกัน นะ ปาร์ตี้กัน เถียงกันบ้างทะเลาะกันบ้างเป็นเพื่อนอ่ะเป็นคนที่เราอยากเจอผมไม่ได้คิดมันเป็น business แบบนั้น คงไปเทียบกับ ธุรกิจอะไรอย่างอื่นที่เราดูไม่ได้อ่ะ จริงๆก็ต้องบอกว่ามันก็มีโอกาสอะไรต่างๆผ่านเข้ามาที่นี่เยอะนะ จริงๆที่นี่แบ่งจริงก็มี3ส่วน ส่วนแรกคือธุรกิจให้เช่านะครับก็คือพวกร้านต่างๆที่มาเช่าเราอยู่ด้วยกันกับเราเป็นเพื่อนเรา ส่วนที่2คือธุรกิจ F&B Food and Beverage นะครับอันนี้เราแชร์ Profit กันเชฟแอมก็ดูแลกับทาง Library นะครับ เราก็มีแผนอะไรต่างๆอันนู้นอันนี้นะครับ ส่วนกลางเนี่ยก็คือ Gallery กับ Event Space ก็มีคนมาชวนเราทำอันนู้นอันนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ ผมก็รู้สึกว่าสนุกดีที่เป็นแบบนี้ คือ ทำให้เราได้เจอคนใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอมาก่อน คือผมว่ามัน benefit มันไม่ได้เป็นเงินอย่างเดียวอ่ะ ก็ ถามว่าจะ ทำยังไงให้ profit มันก็ โอกาสมันก็มีมาเรื่อยๆครับมันก็มีคนมาชวนทำนู่นทำนี่อยู่เรื่อยๆอย่างล่าสุด คือผมนึกว่าผม ดูแลที่นี่มาสักแบบ2ปีกว่ามันไม่น่าจะมีกิจกรรมไหนเซอร์ไพรส์ผมได้ เหมือนสักประมาณสักแบบเดือน2เดือนมาเนี้ยมันก็มีกิจกรรมเช่น มีกลุ่มมาจัดเต้นแทงโก้ที่เนี่ย นะ ผมก็ไม่เคยคือผมรู้ว่าแทงโก้เต้นประมาณไหนเขามีคลับมีอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่คิดว่าแบบ คนกลุ่มคนเต้นแทงโก้จะมาสนใจมาเต้นเป็นฝรั่งแต่งตัวแบบ ไม่ใช่แต่งตัวแพงนะแต่เป็นคนที่แบบรุ่มรวยอ่ะ เนียบๆทานไวน์แล้วก็ classy มากแล้วก็แบบเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเลยที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับเมื่อสัก2อาทิตย์ก่อนใช่ไหมฮะก็มีเก็บกลุ่ม NOOK นะครับก็เป็นกลุ่มแบบ เขาก็มาเป็น ทำเป็นกิจกรรมนะครับ4วันนะครับ4วันก็มีกิจกรรมย่อยๆในแต่ละวันสัก10กว่ากิจกรรม20กิจกรรมได้มั้งแล้วก็มีกลุ่มคนมานะครับเขาเป็นกิจกรรมที่บำบัด ความรู้สึกผู้คนอะไรแบบนี้นะครับบางทีก็เป็นกลุ่มมาร้องเพลงบ้างมาฝึกโยคะร่วมกันบ้างมาทำท่าทางอะไรต่างๆอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็งงมากเลย ผมไม่รู้ว่า มีแบบนี้มาก่อนแล้วคนแบบนี้อยากจะมาทำที่นี่อะไรแบบนี้ครับ ผมก็คงคิดแค่นี้แหละว่าให้ทั้งหมดทั้งมวลน่ะมันยึดโยงกันด้วยศิลปะ ยังไงที่นี่มันก็คงไม่ไปเปลี่ยนไป เป็นพื้นที่ที่ต้องการจะทำกำไรมากๆหรือเอาเรื่องอื่นมาคิดเป็นหลักแบบนั้นนะครับเราเชื่อว่าศิลปะมันทำให้ชีวิตคนดีขึ้น ก็แค่นั้นเลยครับแล้วก็ ผมเป็นหุ้นส่วนคนเดียวที่อยู่ใกล้แบบใกล้มาก ผมก็หวังว่ามันจะทำให้ชีวิตผมดีขึ้น แล้วก็ชีวิตน้องๆที่อยู่ที่ออฟฟิศผมอ่ะก็ แค่นั้นเลยคือผมอยากเจอใคร อยากทำอะไร อยากใช้เวลา แบบไหน ผมก็พยายามทำให้ที่นี่หรือชวนคนที่ จะมีทิศทางแบบนั้นมาอยู่ที่นี่ก็เท่านั้นเองครับ ก็ง่ายๆเลยครับ YELOHOUSE คือจริงๆเราตั้งชื่อว่า House ก็คือหมายถึงว่าบ้านนะครับเราคิดว่าคำว่าบ้านเนี่ยมันให้มิติที่น่าสนใจ นะเพราะว่ามันเหมือนกับเราเปิดบ้านเราต้อนรับเพื่อน นะครับแล้วมันเป็นคำที่รู้สึกว่า ทำให้เกิดอะไรขึ้นที่นี่ก็ได้คือบางทีบางคนเขาพูดถึง YELOHOUSE ก็อยู่ที่ว่าเขาไปเจอมุมไหนนะ ถ้ามาปกติขึ้นมาตรงนี้อาจจะเรียกว่า YELOHOUSE เป็นแกลเลอรี่นะครับ บางคนก็มาทานอาหารก็คิดว่ารู้สึกว่า YELOHOUSE นี่เป็นร้านอาหารเป็น Yellow Cafe เด็กวัยรุ่น มาล้างฟิล์มก็จะรู้สึกว่าแยกไม่ออกระหว่าง YELOHOUSE กับร้านเลิศถ้าย้อนกลับไปถามว่า YELOHOUSE คืออะไรนะผมคิดว่ามันก็ เป็นสถานที่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ผมกับคนที่อยู่แถวเนี้ย มีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดี